สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ราชกิจจาออกประกาศเผยแพร่ให้สี่ข้าราชการตุลาการพ้นจากตำแหน่งวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องให้ข้าราชการตุลาการพ้นจากตำแหน่งโดยมีรายละเอียดว่าโดยสำนักงานศาลยุติธรรมได้มีคำสั่งอนุญาตให้ข้าราชการตุลาการลาออกจากราชการจำนวนสี่รายดังนี้หนึ่งนางสาวสุจิตราพัฒนภักดีตำแหน่งผู้พิพากษาอาวุโสในศาลแพ่งลาออกจากราชการตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองนางสาวสุรัตน์วดีเจียมสุวรรณตำแหน่งผู้พิพากษาศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลาออกจากราชการตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามนายธวัชชัยสุดใจสิริบูรณ์ตำแหน่งผู้พิพากษาอาวุโสในศาลแพ่งธนบุรีลาออกจากราชการตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่นายศักดาวะสมบัติตำแหน่งผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสี่ลาออกจากราชการตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งแล้วบัดนี้ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชการตุลาการทั้งสี่รายพ้นจากตำแหน่งดังกล่าวประกาศณวันที่เจ็ดมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ